สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้อยู่บ้านพักร้อนค่ะ เราจะมาซาวน่ากันนะทุกคน แต่ว่าในขณะที่รอซาวน่าเดี๋ยวบีจะพาทุกคนมาเก็บ เห็ดมันปูก่อนนะ ซึ่งอยู่ข้างบ้านพักร้อนมีอยู่คลิปนึงที่บีนั่งตัดเห็ดตรงนี้ใช่ไหมแล้วมีหลายคนเลยสังเกตเห็นว่าพี่บีนั่นใช่เห็ดมันปูหรือเปล่า แต่ว่าใช่ค่ะ เรามาซาวน่าแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดปูแล้วก็รวมถึงเก็บเห็ดที่สนามหญ้า สนามหญ้า อืม สนามหญ้าบ้านเรานะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้บีเก็บอ่า ลูกพรุนอีกรอบนึงเนาะบีก็เดิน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 รอบๆมาแล้วก็คือสำรวจดูว่าเออมันมีเห็ดอะไรบ้างอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละก็เดี๋ยวจะมาเก็บกันเลยค่ะ นี่เลยยังไม่ต้องไปไกลทุกคนดู <laughs> น้องพยายามโผล่ซูมให้ดูดูค่ะ เห็นไหมเล็กๆเนี่ยน่ะ เนี่ยน่ะ กำลังกำลังขึ้นเลย รอฝนแต่บีคิดว่าคงไม่รอดหรอกเพราะว่าไม่มีฝนเนาะแต่ไอ้ดอกเนี่ยน่าจะรอด อืม แล้วก็ที่เห็นกันวันนั้นก็คือตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ดู ทุกคน มันแบบ เนี่ยค่ะ อืม ความงามนี้ เอาอยู่ อันนี้รอก่อนไปถ้างั้นนะ เก็บปุ๊บเราก็ต้องตัดปั๊บ แล้วก็เอาทิ้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกเห็นไหมล่ะปีหน้า มันอาจจะเริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้นะคะเริ่มมาตั้งแต่ว่าบีทำความสะอาดเห็ดไงมันอาจจะมีเชื้อเออร่วงลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝนตกมันก็ชำระออกไปอะไรเงี้ยก็เนี่ยแหละเกิดเกิดตามเนี่ย ระเบียงบ้านเนี่ยเนาะ นี่ไปดูกลุ่มข้างหน้า นี่จ้ะ สอง นู่นกำลังออกดูค่ะ ขวา แล้วข้างล่างตรงนี้ นี่มันขึ้นตามไอเนี่ยทุกคน แปลงแปลงดอกไม้บีแล้วก็นู่น แต่อันเนี้ยยังเล็กอยู่นะบีก็ยังไม่ได้เก็บนะคะนี่ เมาข้างหน้านี่ ปึ๊บอืม งาม ไอ้ดอกเล็กเราก็รอรอก่อน แต่ว่าอันเนี้ยก็เอาเถอะเพราะว่า ฝนมันไม่ตกอะมันอาจจะแห้งได้ มาเลื่อนซ้ายมาดูค่ะ <laughs> ยังไงไหนเล่าดูแล้วมันขึ้นมันกอแบบเนี้ยทุกคนคือสวยมากนะตรงที่มันขึ้นนะดู อันนี้เป็นแปลงใช่ไหม เห็นนะโอ้โห งาม งาม จริงๆอ่ะรอให้มันโตกว่านี้ได้อีกนะ เพราะว่าบีอ่ะเคยเก็บอ่ะคือแบบยังกระดอกไม้ทุกคน แต่ว่ามันจะแห้งไงอย่างที่บีบอกไป ฝนจะยังไม่ตกอะเนาะเราก็เลยต้องเก็บ เพราะว่าถ้ามันแห้งปุ๊บมันจะขึ้นลาทุกคน เอา มันเบียดกันเกินไปตรงเนี้ยเนี่ย มาแจ็คพอตสุดดูค่ะ <laughs> ดูกลุ่มนี้ มันก็อยู่ติดไก่ตรงเนี้ยแหละ บางคนก็สังเกตเห็นแล้วล่ะ ดูค่ะ งามมากเลยเนาะ ดู โอ้ อันนี้เริ่มจะไปแล้วเนี่ย เพราะว่าอะไร ชุ่มชื้นจัดดูค่ะ โอ้โหเหลืองมากทุกคนเหลืองเหลือง อืม สมชื่อเลยเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเห็ดมันปูเดี๋ยวตัดขาตรงนี้แหละ ปีหน้าก็เกิดมาเยอะๆแต่ตรงเนี้ย วันนี้แทบไม่ต้องทำความสะอาดเยอะเลยทุกคน สวยมากอะ แบบนี้รุ่นนี้ต้องเอาไปแกง ทั้งดอก <laughs> รุ่นนี้ต้องเอาไปแกงทั้งดอก งามมาก ดู ตอนแรกอะไอ้ตรงขาวๆตรงเนี้ยคือตอนเนี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้แห้งนะทุกคนตอนแรกที่มันขึ้นน่ะมันแห้งไงแล้วคราวนี้ก็ได้น้ำเห็นไหมมันก็เลยแบบเหลืองฉ่ำเหลืองฉ่ำมากดู ดูช่อนี้ต้องเรียกว่าช่อเลย นี่พี่ติ๊ก ดูอุ้ย พี่ติ๊กบอกเธอจะเก็บหรือเปล่าวันนี้วะถ้าไม่เก็บนี่มันไปแล้วนะ เก็บเก็บ โอ้ยงาม งามล่วงไปในร้านหนึ่ง นี่ พี่จะถ่ายทะเลสาบให้ทุกคนดูด้วยคือวันนี้น้ำนิ่งแบบ ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยโอ้ perfect เย็นเป็นเป็นตอนเย็นที่ perfect มาก อยากจะตกปลาทันทีเลยแต่ลืมซื้อนี่ใบอนุญาตอะ เดี๋ยวตำรวจน้ำมาตรวจ โดนปรับอีก อู้ โอ้โห
Joo, tää saattaa olla sappitatti.
โอนซับปิตัตติเตียดัน
Ai joo.
โย
Ai joo, no mä kattelin, että ei oo pii, pii,
มาโอนเกรัน
ei oo pii kääntänyt sappitattia ympäri.
เอ็น
On.
อืม
Se kuvittelee.
มาเห็นที่อยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหม ดูโอ้โหใหญ่มากเลยอันเนี้ย ว้า เนี่ยถ้ามีรออ่ะมันก็จะใหญ่แบบนี้แหละ เนี่ย อ่ะรอปะสองดอกเนี้ย แต่วันเนี้ยน่าจะ น่าจะเอาดิ อืมโอเค ดูค่ะดูความสวยของเห็ดมันปูเห็ดเหลือง ทุกคน perfect มากเลย งามมากอะ ฝุ่นแทบไม่มีเลยตรงเนี้ย โอ้โหงาม แค่ตรงเนี้ย ก็ได้แกงหนึ่งแล้วเนาะ แกงหนึ่งเลยอะเอาจริง ดูค่ะ ดูจ้ะทุกคน <laughs> งามมากเลยแกงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกลุ่มนั้นก็จะอยู่ตรงตรงใต้ที่ราวที่ตากเอ่อพรมอ่ะ อ๋อแต่ว่าก่อนอื่นทุกคนเดี๋ยวขอเอาตรงนี้ก่อนนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่เอาเนี่ยดูค่ะ เนี่ยซีดแล้วอะ ดูโอ้ดอก ซีดมากอะแล้วก็เนี่ยอันนี้ได้เปล่าข้างในเนี่ยก็ได้อยู่ ได้แค่นี้ เอ้าเดี๋ยว โอ้โหพลังเห็ด โอ้แต่ว่ามันขึ้นลา ขึ้นลาไปแล้ว ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ ปีหน้าฟ้าใหม่ขึ้นมาอีก อ๋อนี่นี่กลุ่มหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยก็รอเถอะเนาะ โอ้โหอันนี้ไปแล้วว่ะเนี่ยดูข้างในอ่ะ เนี่ย มันยังเล็กอยู่เลยแต่ว่ามันซีดแล้วอะ คือเราก็ต้องเก็บไหม อ๋อนี่เป็นรุ่นดอกบาง นี่ โอ้นี่ไงอีกดอกนี่นี่ หมดหรือยังแถวเนี้ย แต่แถวนี้ก็เคยออกนะ เคยออกอยู่ไป แล้วก็ตรงเนี้ยก็เคยออกเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วทุกคน เออเชื้อมันหมดแล้วมั้งตรงเนี้ยเนาะไป จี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  นี่ นี่ไงนี่ไง <laughs> ดูทุกคนยังกับไข่ โอ้ยดูค่ะ โอ้ยกลุ่มนี้ เอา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 เก็บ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  เอานก เป็นอะไรล่ะจ๊ะนกอ่ะ โอ้ยยุง ยาผู้เป็นอุปสรรค แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นขาใหญ่นะทุกคนดอกคว่ำเห็นไหม ดูขางามงาม อ๋อข้างในนุ่นเป็น ขึ้นลาไปแล้ว ออกตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยมาดูอีกทีหนึ่งอ้าวขนาดนี้แล้วเหรอ แต่บีก็ไม่ได้มาบ้านพักร้อนประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วทุกคน เนี่ย และในช่วงนั้นนะฝนตกอ่ะอืม ก็เลยไม่ได้มานะอืม นี่ โอ้ งาม นี่ ในข้างในเนี่ยแบบนี้ขึ้นลาไปแล้วดูกำลังออกอีกเนี่ย อันนี้น่าจะได้เนี่ย อันนี้เอานี่ก่อน เอานกจ้าเป็นอะไรนี่ ดู ไปขึ้นอะไรล่ะตรงเนี้ย เอายังไงก่อน มาเดี๋ยวอันนี้จะขอตัดก่อน เพราะว่า มันจะเยอะเกิน โอ้สวยมากเลยอะ ดอกแข็งแข็ง ไปหาที่อื่นเหรอ <laughs> มันพักร้อนตัวเองนี่ เพียบ มีทุกชนิดอะมีเห็ดอะไรบ้างอะเห็ดมันปู ผึ้งหวาน หนังไก่ เห็ดดำ เห็ด ผึ้งขาลาย เห็ดอะไรกัน เห็ดน้ำนม เห็ดขม เห็ด เห็ดขนก็มีการวาโรสกุเนาะ เห็ดขนก็มี อะไรอีกล่ะ มีเกือบทุกอย่างละมั้ง อ๋อไม่มีอย่างเดียว เอ๊ะหรือว่ามีไอเห็ด เห็ด เห็ดปวกฝรั่งอะ บีเคยเก็บไหม แต่คุ้นๆว่าเคยเก็บอยู่ครั้งหนึ่งสองครั้งนะ แต่คือมันไม่ได้เยอะอะไรแบบเนี้ยทุกคน เออ มันอาจจะเป็นเพราะเนี่ยแหละที่เราที่เรามาเก็บเก็บแล้วก็มาตัดที่บ้านพักร้อนอย่างเงี้ยทุกคน อืม ไอตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย พอบีตัดขาอย่างงี้ใช่ไหม เอาใส่เอาลองใส่อ่าหนังสือพิมพ์อะแล้วก็มาเทตรงเนี้ย เพราะตรงเนี้ยบีเอามาเทเอง เพราะก่อนหน้านี้มันไม่เคยมี แต่คือเทในที่นี้หมายถึงว่าได้เก็บตรงเนี้ยสองปีสองสามปีแล้วตรงเนี้ย อืม นั่นแหละ ก่อนหน้านี้มันไม่มีอะเพราะอยู่ที่นี่ก็มาสิบห้าปีแล้วเนาะ เนี่ยแหละ อืม ก็เลยรู้ว่า อ๋อ เราต้องเอามา เนี่ย เก็บเก็บแล้วก็มาเท แต่คือต้องต้องต้องแบบนี้นะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า เก็บไปแบบที่บ้านหลายๆวันอย่างเงี้ย เออ แล้วค่อยเอาไปเทอย่างงี้ไม่ได้นะ พอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเอามาเทเลย เพราะว่ามันยังมีความชื้นของเชื้อมันอยู่ไง อืม แต่ว่านี้อาจจะขึ้นที่รากด้วย แล้วก็เอ่อเชื้อมันก็มีณตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย อืม แต่ส่วนมากแต่แต่เท่าที่รู้เนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่เคยมีเบียร์มาเทเองมันก็เลยเกิดเนี่ยค่ะ อืม ปลูกตามธรรมชาตินะ <laughs> ใช่ไหมปลูกตามธรรมชาติไว้เก็บกินเอง ดู เยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกเห็ดไอ้นั่น เห็ดอะไรนะไอ้ เดี๋ยวค่ะ กล้องเอียงไหมทุกคนขออภัยนะคะ โอ้มาสามเลยเหรอ อืม โอ้ยดีงาม แต่เริ่มเบาแล้วนะเนี่ย เริ่มเบาแล้ว อือแซ่บ เจ้าเฉพาะดอก เงี้ยดอกใหญ่ๆเนี่ย ดอกเล็กก็รอ แต่ถ้ามันแห้งก็ ก็แห้งไปช่วยอะไรไม่ได้อะ เดี๋ยวมันก็เกิดอีก แต่พูดถึงเรื่องเปราะนี่ ยกให้นางอยู่ เห็ดไอ้ตัวเนี้ยเปาะเปาะ อ้าว ขาเริ่มเป็นตะคริวแล้ว อ้าว อันนี้ลูกอันนี้ขึ้นมาด้วยเมื่อกี้ ประมาณนี้แหละทุกคน ไอ้พวกนี้ก็รอก่อน ไป โอ้จะบอกว่างามมากๆเลย งามงาม แวะดูพริกบีก่อน อันนี้พริกที่กินน่ะจำได้ไหมที่กินกับแซลมอนแล้วบีเอามาปลูกเองอะทุกคนดู ดูลูกพริก แต่ว่าอันกลางเนี่ยพี่ติ๊กซื้อมาจากช็อป อันนี้มันจะเป็นลูกลูกใหญ่สุดได้แค่นี้แหละ ประมาณเนี้ยประมาณ นิ้วหนึ่งเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยคือของช็อปที่บีซื้อ <laughs> ดู ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ดูค่ะ แล้วก็ดกมากเลย ดู ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ไม่รู้เมื่อไหร่จะสุกเนาะ ก็ต้องรอนะคะ ก็ต้องรอไปก่อน อันนี้คือพริก พริกเผ็ด พริกเผ็ดจ้ะ ดูดกแค่ไหนถามใจเธอดู แวะชมพริกบีก่อนนิดนึง ยังไม่ได้อัปเดตบ้างพะรอด้วย อันนี้ต้องรอเนี่ย ดกมาก แล้วก็นี้เป็นพริกชี้ฟ้านู่น โอ้ย ดกสุดไป ดู อันนี้ไปละสอง อันนี้คือเห็ดผึ้งขาลาย อันนั้นคือต้นพรุน เก็บละยังเหลืออยู่ข้างบนนั่น เดี๋ยวนะ อันนี้คือเห็ดอะไร อ๋อฮาเปโร มันได้ไหมล่ะฮาเปโรอุ้ยไม่ได้หรอกโดนดู แต่ว่าดอกขวานี่น่าจะได้ ดอกขวานี่ดูน่ารักมากเลย เดินมาออก ระเบียงบ้านเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้เราเก็บเห็ด มันปูอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมที่มีเก้าอี้นั่งอ่ะ อันนี้จะเป็นฝั่งฝั่งทางซาวน่า อันนี้คือห้องซาวน่า นี่ ฝั่งนี้ เมื่อกี้เห็นแบบนู่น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 เห็นไหม นั่นคือเห็ดเห็ดผึ้งขาลาย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขวาขวาขวา นี่ ขาลายเหมือนกันอุ้ยถ้าฝนตกเนี่ยนะเต็ม บีต้องได้เก็บทิ้งอีกอะปีเนี้ย ถ้าฝนตกอะอืม อืม อันนี้ก็จะตัดเลยได้ โอ้สวยจังเลย อันนี้เมื่อกี้ เนี่ย เห็ดไข่ นี่ไงนี่ไง มันไปละมั้งเนี่ยทุกคนดอกเนี้ย เนี่ยจ้ะ แต่ว่าบีจะต้องเก็บทิ้งไงเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดหญ้า เดี๋ยว ไปหมดแล้วอุ้ยแต่ขาน่าจะได้เพราะบีจะเอาไปทำน้ำพริกไง ขาได้นี่ขาแก่เนี่ยดีเลยเนี่ย ก็จะเอาไปฉีกโอ้ขาได้จริงๆด้วยดู เอาไปฉีกเป็นเส้นๆเนี่ยแล้วก็ไปทำน้ำพริก เป๊ะ ดูสามดอกนี้ทุกคน น่ารักเนาะ ดูจ้ะ ผึ้งขาลาย อ้าว ลื่นซะด้วย อ้าว ดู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  เมื่อกี้มองไม่เห็น อ้าว มีคนเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้ ดูนั่งปุ๊บนุ่นโผล่ขึ้นมานุ่น <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเอาดอกใหญ่กัน นี่ใหญ่แล้วนะ นี่ไง โอ้ยจิ๋วมากอุ้ยขา อุ้ยขาดู นี่สีดอกใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยว อุ้ย มันจะได้ไหมล่ะเนี่ย โอ้โห เต็ม อืม เต็มระบบ อันนี้ได้นี่ออน น่ารักมากเลยอ่ะเว้ยทำไมเล็กขนาดนี้ล่ะ เนาะ ความเล็ก เล็กเกิน เอ้า หมวกหลุดยิ่งเล็กๆอยู่ โอ้โหแชบ ไป โอ้ยข้างหน้าดู อะไรล่ะนู่น โอ้ย อะไรล่ะนู่น อืม เอา โอ้ย อันนี้มันต้องเก็บทิ้งแล้วเนี่ย อันนี้คือเห็ดเนยทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ยบีไม่มีถังใส่อ่ะ ก็เลย จะเดินผ่าน <laughs> จะเดินผ่าน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า ปกติมันต้องมีไง เมื่อกี้เดินรอบแต่คือไม่ได้เดินมาถึงตรงเนี้ย อะไรล่ะขาวๆอ่ะ อันเนี้ย อ๋อ เห็ดขน ทุกคน เห็ดขน อะไรล่ะ โอ้ ปลาหรือว่าอะไร เห็ดขน แต่ว่ามันโดนฝนไง มันก็เลยดูค่ะ ดู อันนี้คือดอกเล็กเขา อันนี้ก็กินได้เนี่ยแต่ต้องต้มก่อนอย่างที่บอกไป เนี่ยเดี๋ยวนี้จะเก็บเอาอยู่ เล็กๆทุกคน พอดีเลยดู บรรยากาศ ดูค่ะ นู่นยังแดดอยู่เลย โอ้อากาศแบบนี้น่าไปตกปลาสุดๆจริง นี่เจอน้องอีกดอก โอ้ยน่ารักมากโอ้ยตัดขานี้ก่อน มาทุกคนดูนี่มา จำได้ไหมเอ่ย ว่าเห็ดอะไร จำได้ไหมเอ่ย อันนี้คือนุยยากูกุเนน นี่ นุยยากูกุเนน เห็นไหม ถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อนูรมิโก อะไรสักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวบีขึ้นให้ดูมันจะไม่มีขานะคะมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นกลมๆแล้วก็ไอ้นี่ไปเลยแต่ว่าเนี้ยเขาจะมีขาก็จะเป็นนุยยากูกุเนนอันนี้สามดาวอันนี้คืออ่อนๆบีจะเก็บนะ นี่ไป หนุนข้างในเอาแต่ก่อนอื่น ขอสองดอกโอ้ยทุกคนดูบีเห็นสองดอกนี้ดู เกือบจะวางตะกร้าลง นี่ที่ไหนได้โอ้เอานี้ก่อนเลยโอ้ดู งามมากเลยอ่ะ อืม แล้วขาเบลอเลยหนึ่ง นี่ ดอกเล็กเนี่ยเอาให้หมดเนี่ย สองดูค่ะโอ้งาม เอาเอานี่ด้วย ไม่น่าจะขึ้นได้เนี่ยหักไปเลย นี่ อืมปกติแล้วตรงเนี้ยจะเยอะมากเลยแต่คือมันไม่มีฝนไงทุกคน หมายถึงไอ้เห็ดตัวนี้นะโอ้นู่นไง นู่นแล้วก็นู่นคือนุยยากูคุณเห็นดูค่ะ <laughs> น่ารักเนาะ เดี๋ยวจะขอตัดอันนี้ก่อนนะ โอ้ ได้ ขาใหญ่ดีจัง ไปไปกลุ่มข้างหน้านั่น ทุกคนดู อุ้ยอันนี้แก่แล้วว่ะพร้อมระเบิดอะ แต่นี่คือแก่กว่า ดูกำลังขึ้นนะดู โอ้โหทุกคน นี่มาบ้านบางรอนครั้งหน้านี่ บูมเลยนะดู เต็ม <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยได้ โอ้ยน่ารัก ดูค่ะ อืม เอาข้างหน้าเนี่ย มันยังเล็กอยู่เลยอันเนี้ยเราจะเอายังไงดี เนี่ย เอาหยิบแล้วอะ หยิบเฉยเหรอ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูเชื้อมันอะโอ้ยถ้ามันขึ้นตรงนี้ถ้าฝนตกนี่ขึ้นตรงนี้นี่ โอ้ยังกะที่เพาะเห็ดนะเนี่ย เนาะ นี่อีกอันหนึ่งเอ้า <laughs> บีนึกว่าใบไม้ดูอือหือ นี่ โอ้ยอ่อนมากเลยทุกคน มาเดี๋ยวมาผ่าให้ดู เดี๋ยวจะผ่าให้ดู อันนี้คือหลุดล่อนได้เนี่ย อันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดอะแค่ล้างแล้วก็ทำความสะอาดได้เลย แต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวจะขึ้นขึ้นชื่อให้แล้วก็ไอ้นี่ให้นะ ความอร่อยนะคะ ที่ฟินแลนด์นะสามดาวนะคะ อร่อยสุด แต่ถ้าประเทศอื่นเขาอาจจะคิดเป็นแบบเออสี่ดาวห้าดาวอย่างเงี้ย แต่ก็คือความอร่อยก็คงเท่ากัน แต่เพียงแค่ว่าเขาแบบไอ้นี่ดูปัดออกนี่แบบ น่ารักมาก นี่ค่ะ นี่ โอ้โห เอาไปทำห่อหมกเนาะ ห่อหมกแซ่บๆแบบบ้านเราอะ เนี่ยปัดออกเลยเนี่ย โอ้ยเกือบแก่ โอ้ตัดไม่ออกเลย อันนี้แก่ เกือบแล้ว เกือบไม่ได้แล้ว ไป โอ้ทุกคนหนุนข้างหน้าหนุน แต่ว่ารอก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่เนาะ โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็คือเห็ดนะคะ ที่เราเก็บไปวันนี้เนาะ บีจะกลับบ้านละอ๋อไม่ใช่จะเข้าบ้าน <laughs> จะเข้าซาวน่าละแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตลอดมานะคะ บ๊ายบาย อู้ อู้ป้า อู้